วันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล ปล่อยโค นก ปลา และเต่า เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ท่าวาสุกรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ในวันเดียวกันนี้เวลา เก้านาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี ไปเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายภัตตาหารเพล ถวายผ้าไตร ถวายเครื่องสังฆทาน แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และพระสงฆ์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ พระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ข้าราชบริพาร หน่วยราชการในพระองค์ ไปเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายภัตตาหารเพล ถวายพระไตร และถวายเครื่องสังฆทานแด่พระสงฆ์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดพระอารามหลวง จำนวน แปด วัดได้แก่ วัดบวรนิเวศวิหาร วัดเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดราชาธิวาสวิหาร วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ วัดชนะสงคราม และวัดหงส์รัตนาราม กรุงเทพมหานคร